มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอเคครับเจอกันครับไอ้เจอกัน ครับครับครับ อันไอ้ยายสุริยา พอกับแม่ผ้าแล้วก็ได้กินกันมา
มือเนี่ย
เมื่อนี้เดี๋ยวมีแต่พอคู่แม่คู่ตัว
โอ้ผมเมื่อไหร่
โอ้ยอ้าโอ้ย
ใส่ให้แม่
โดนกินเขากินน้ำไปนี่
มาเที่ยงเดี๋ยวมาเที่ยงเนาะ
สอดกินหมดแล้ว เราว่าไอ้เบี้ยขั้วอยู่ ตั้งตั้งใจที่ขาควายกินเฮ็ดที่ไหน
เสียงเสียง
มาหลายคน
ไหน
เสียงเสียงไม่ได้เหรอ
คลิปเสีย
เออ เอาคือเสียดายแท้
โอ้กลับไปทำบ้านทำงานหมดแล้ววันนี้เลยไปขอนแก่น
เออนั่นละ
เออ
แล้วว่าอยู่คือปล่อยให้ผู้นี้มาก่อนน่ะนี่
อืมอืม
ไปน้ำกันเลยนะ
อืม
โอ้
อ๋อใช่ใช่มีคนโทรเข้า
วิ่งหนอมันไหมหนอ
อืมไอ้นั่นแม่ต้อยหมด
เออดิไม่ต้อย
โอ้บ่บ่พอหลายปี
บัดโจ หัวหน้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อันนี้ยายปานดำบ่นั่นน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเอาไปอยู่ไสแล้วเนี่ย
ฮะก็อยู่เสียงอีสานตัว
อยู่ในแม่ของเราเนาะ
แมนอยู่น้ำแม่คือเก่า
อืม
จ้ะ
มีแต่ ศูนย์รวมดาราตัวนี้มื้อนี้ไหม
<laughs>
เออ
พ่อก็อยู่ของเขาเราพ่ออะไรเราไม่ได้ถาม
บ่ได้ถาม
ท่านได้ถาม
อยู่โดนสีน้ำดารา
บอกว่าอยู่งานนำข้างเต้าท้องน่ะ
บ่โดน นั่นนี่
แต่ว่าอยู่ท่าตรงนี้
ไปป้าควันเนาะแม่กำลังที่ที่มืออยู่เลยก็ว่าไอ้ว่าไอ้บ่โดนที่จะไปของเขา
เขาบ่เอิ้นธาตุเขาเอิ้นบ้านไม้
เลยเปิดมาทำทางเลยว่าช่องนี้หาพอดี โอ้ยมั่มฮอนเบิดแล้วตัวสะดอก
สอดกินจนเบิดแล้ว
เดี๋ยวว่างคงว่างคงว่างของ
รับงานให้บ่ได้บ้างนึงรับงานนึง
เอองาน
เจ้าภาพมาว่าซั่นพวกนี้
รถแห่รถแห่
เออสร้างเออ เพียงแต่ว่ารับกันมา
สวัสดีค่ะ ผู้นี้ตัวผู้ร้องเพลงมวนมวน โอ้ยผู้นี้ละผู้ร้องเพลงมวนมวนแต่เนี่ย
ช้างเหมือนกัน
ใช่เพิ่นร้องเพลงมวนมวน <laughs> อีหลีร้องเพลงมวน อืม
เจ้าของเพลงภาษาหักครับ
ภาษาหัก
การแสดง คุ้มการแสดง
โอ้ยอยู่บ้านคนต่อ
ที่แล้วง่ายกว่าเนาะบอดเลยรถแห่น่ะ
ที่มึงรถนี้ต้องเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เอาเอาออกไม่แห่ก่อน
แล้วมันก็ต้องตัวรับเรื่องนั้นเนาะ ก็ต้องไปตัวเดียวไปจนได้เลย เดี๋ยวสมัยก็ไปจนเป็นตัว
มาแห่ก่อน นี่นี่งานแห่ของเลย
โอ้ยเสียดาย
เออนั่นแหละเสียดายมากเลย
เสียดายคลิปมากเลยครับพี่น้อง
ใช่มันมันมันตัดไปเลย
แต่ว่ากันน้ำพอกัน
อืม
เต้าหน้าเต้า
ไปแล้วแม่ เออโอ้
เอาช่องรักช่องรัก
ที่พ่อหนาเพิ่นอันโทรศัพท์เพิ่นเป็นแต่แบบดังดีเนาะ ไม่แบบว่า iPhone มันมันตัดเสียงรอบข้างด้วยเด้ เออ iPhone จะตัดเสียงรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้ iPhone มามาทำงานโลกจะโอเคมาก
รู้กันยังไงไหม
หลาย
ได้ยังเห็น
ขอให้มีอุปกรณ์นะครับผม
แม่
อุปกรณ์ซอย
อันนี้ความตั้งใจคือ
ซอยทำงานครับ
อืม ผู้ผู้ผู้เฮ็ดแบบ อยากให้ อยากให้แม่ทำก็คือ อย่าหา
สวัสดีครับ โอ้ บ่พอกันโดน สามมือสี่มือ
โอ้ยเนาะ
มามาดูอยู่ว่าอะไร
นะ
มาดูอยู่อะไร
ไอ้ผู้ยัง
เขาได้พบกันเนาะ
ถ่ายที่ละลูกตอนนี้ไปถ่ายได้แต่
โอ้ยมันมวนเนี่ยมันมวนนี่ต้องมาดิ เออเออ
เดี๋ยวมา
มาตัวนะเอ้านี่ผู้ผู้ตัวเป็นไม่หาเนี่ย
เออเฉยเฉยไว้คือผมสมัยใหม่เด้ออย่าเฉยเรื่อยย่ำที่อยู่บ่มี ให้กันย่าย่าไว้คือกากาเดียจะเจอกับความที่แห่งกาที่ปู
มันกำลังสัมภาษณ์กันอยู่
บ่ได้แต่งตัวดิบ่บ่ได้สวมวิญญาณยายงซื้อดินี่
ลูกเมืองลูกแก้มเพิ่นซื้อดอกลูกคนตลกเขาเพิ่นไปที่ละ
โอ้กูอยู่ไกลโอ้
ปีว่ากันตกขาด
เขาคืออาศัยเพิ่นล่ะ
เที่ยงหมูกระทะ
เครียดดิ เครียดดิแต่พี่เที่ยวนี่เครียดเลย
มันจะมีหมูกระทะด้วย
บ่อยมีติดสิว
เราก็เอาใจเยอะเอาย้ายหาลูก
ยายหาเจ้าเจ้าเจ้าอายุจักปี
อายุกาเท่ากลัวเนี่ยเขาหนาจะใจบ่
อายุเศร้ากว่าปีแต่งกว่าล่ำได้บ่เนาะคือว่าจบแต่งกว่าล่ำบ่
แจ้งอายุแต่ว่าแจ้งแล้วก็บ่ค่อยถือกันกับพ่อนาก็ได้
เอาแม่คือว่าซั่น
ฮะ เพิ่นบ่ให้ผมเป็นพระเอกนี่ล่ะก็สิบ่แต่งให้เพิ่นก็ได้ ก็สิบ่ถือกันมันมองนี่ล่ะแต่งแล้วเพิ่นให้ตลกลูกหักเพิ่นเป็นพระเอกเนาะ
นาได้บ่ละท่า
นะ
นาไปท่าได้
เอาจะไปร่ำเรียงรอตี เต้าครบเต้ายัง
หมูสามเป่า
หมูสามเป่ามันก็ว่าไปต่อแต่งได้อยู่หัวหน้าแต่งได้อยู่ เอามาแต่งกันได้
เขียนมันมวนแม่
เออเห็นแต่ว่าไปปากกายายหางสิแม่
พี่กายกับผมล่ะเขียนล่ำที่พี่กาย
มันความสามารถพยารุ่นมาได้ตัวนี้
โอ้โหซอยหลาน
สามารถขึ้นได้เราก็
ความหูต่อแผ่นฟ้าเป็นบ้าต่อแผ่นดินพี่กายอีสานล่ำอยู่เบิด ซ้อมอยู่เจ็ดมือเปล่าทำงาน
ประพันธ์โดยยายหาผู้นั้นอยู่นี่นะ
นั่งบอกอยู่ข้างม่านคนเดียว บ่ได้ซ้อมได้เลย
เจ้าปีนี้มีความมักความหักจังได๋คือได้เกี่ยวกับหมอลองหมอลำ
ความสามารถ
เฮ็ดอิหยังอยู่จังได๋
เอา อันถ้าที่แรกก็บ่ได้ล่ำที่แรกมักเสียงพิณตัวผมมักเสียงพิณ หัดดีดพิณเพิ่นก็เลยเอาไปนำวงกลองยาวไปเรียนทางเรียนเรียนไปนำ อาจารย์ผู้นึงเพิ่นเลยว่ามึงคือคือไปเป็นตลกบ่ ตลกก็มักมักเป็นตลก ก็เรียนตลกมานำประกวด โรงเรียนเขาเจ้าส่งหัตถกรรมนะบอส
บ่
หัตถกรรมอ่ามันจะมีการแสดงตลกและมายากล
โรงเรียนเขาจะเป็นฮัท
ทุกปีนี้แข่งกัน เป็นหัตว่ามันว่ามันเป็นหัตหัตถกรรมหรือว่าการแสดงฝีมือ
ไอ้พ่อว่า หัตถกรรมกรรมใส่ว่า
ใช้ถุงตาโค งานหัตถกรรมแข่งกันสมัยกี้
เออ
เขตจังหวัดจังหวัดไปภาคอีสานภาคอีสานไประดับประเทศ
อืม
คือผู้เฒ่าบ่พอ
ก็จะได้ไประดับประเทศแข่งอยู่สามปีจึงได้ไป ก็ได้ผลงานนั่นแหละเขามหาลัยขอนแก่น
เออ
ก็ได้ก็ได้ยากเลยมีผลงานไปไปเรียนตลกระดับประเทศไปเดียว บัดหัดล่ำจังพูดละจังเขามหาลัยละจังได้ล่ำ เรียนล่ำข้อสอหาเก่า เรียนล่ำก่อนตะกอนน้ำพอจำลงด้วยชาอยู่สามเหลี่ยม เดี๋ยวน้ำอาจารย์ประวิตรเพชรลำที่
โอ้ยลำบากคืออยู่ลำบากเนาะ
สามเหลี่ยมเนาะโคราชศรีวิไล
เจ้านี่นะ
เรียนครับ
เป็นหยังคือสิลำบากพอ
มันมันจบแล้วมันเรียมเนาะ
แม่ผู้หลงศิลป์
โอ้ย
เอาพอเง่าเง่าเห็นเพิ่นชื่อเอาไปตาตี
วันนี้ก็เลยมามามาเป็นก๊อปปี้จะได้เรียนเป็นผู้เฒ่า
ควรผู้เฒ่าพวกผู้เฒ่าชื่อเอาเด้เพิ่นบอกเพิ่นว่าย้ายสำย้ายสำสำจริงผู้เราตาย เราว่าหามึงจะไปหลีกแนวอื่นเลย อันผู้เฒ่ามันพ่วงเบาหลาย ด่าคนกับบ่เครียด ด่าเด็กหน่อยกับบ่เครียด ด่าผู้ใหญ่เครียดแน่อยู่ขันเขาตอบ ว่าไปผมก็เลยจื้อเอาเล่นตั้งผู้เฒ่า แต่ว่าบ่ได้ว่าสิเล่นคือพ่อโยงเด้ที่แรกก็เล่นตัวเจ้าของเนี่ยตัวยายหาเนี่ย บัดไปล่ำนี่เพิ่นยังว่าว่าคือเจ้าคือล่ำคือพ่อโยง เอาคำว่าคืออะไรก็เป็นอย่างนี้เห็นเขาสี่สร้างเนี่ยเก็บเลยต้องผม ผู้สี่สร้าง เมื่อในห้องมัน
เราแต่ไหนคือเนาะอยู่ในรูปนี้เนาะ
ไม่ไปรับกันนั่นคน เรียนมาซออาจารย์แล้ว
อืมอืม
ไปโยงมาตั้งใจ คันเมื่อไหร่ลงสูตรว่าได้เงินได้หลายใช้สูตร
อ่า
ว่าได้เงินไป
ต้องต้องเป็นผู้เฒ่าต้องเป็นแบบนี้
คันลงสินเอาไปได้ได้โลด นั่งเก็บเอาเก็บเอา เก็บเงินไม่พอบอก เก็บได้
ก็ก็ อันก็จะคือคักบ่อย่างนี้ ชินกับชินไม่ยงเสือกับเสือไม่ยง
ผมไปเอาน้ำบูชาน้ำเล่ามา
บ่ยง
ตัวมือนี่แม่นบัดลูกคนเอาให้คนผูกเป็นลูก
เพราะว่าเออเออเห็นอยู่อันเพราะว่ามีหมูเป็นเฟสน้ำเพิ่นอยู่
เราไปห้อยถือห้อยต่อเขาเลย
ผู้ใดอีติงบ่ให้
พี่ติ๋ง
ไปพ่อเฮียนมา
พี่ติ๋งยายหอมยายหง
แล้ว
อ๋อ
คนเอาเสียเอาไปว่ารักษา
กินอีหยองนะ
อ่า
อีหงอะไร
นั่นแหละบอดมือก็เลยมายามบอด
โอ้ดีใจดีใจ
มาอายมาตัวมากับอาย
ผมมากับไอ้ว่าไอ้
อายนั่ง
โอ้ หวัดดีครับผมโอ้
คร
พอัสลีนั่นน่ะอีพอสลี
บ อยู่แดกมีที่อยู่ดีมีห้องมีแห้ง
เออนั่น
เบาโจ
นั่นบ่ได้พ่อกันดูเอา
บอโจ
ทุกเยียขายปลาเดียขายปลาร้านี่เนาะขายปลาร้า
ขายปลาร้า
ให้แม่นกนี่เนาะ
เออขาย
แต่ว่ามื้อนี้หยุดงานบ่
มื้อนี้จะขายกล้วยให้เบาโจ
หืม
มื้อนี้
งงมีกล้วยมาขายห่วย
ก็จะขายกล้วยให้เบาโจ
บ่แม่นโอ้ยเนาะ อืมพี่น้องพันสองสามร้อยกว่าคนกำลังไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆ เออพอซาเลียนะเม็ดต้อยเด้เนาะนั่นโอ้ยนั่นเจ้าจักปีแล้วพ่อปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้ว
แม่ต้อยแม่ต้อย เป็นน้องไอ้แหลมปีนึง
โอ้เจ็ดสิบสอง ยังร่างกายยังแข็งแรงคือเก่า
แล้วก็ของมองในเคยแข็งก็แข็งอยู่
โอ้ยังแข็งอยู่ที่รุ่น
แข็งอยู่
โอ้ดูยังแข็งดูยังแข็ง เออ
อันนี้แม่ต้อย
ครับ
ก็ พอยยงเราจะว่า อีต้อยอีต้อย
เออเออเออ
เราจะว่า
ล่าสุดไปพอกันอยู่วังปีไก่วังนวลปีไก่เนาะวังหัวเรียบพะลวงเนาะ เออหัวเรียบพะเลียง
พะลวง
พะลวงโอ้ยเนาะไปพอกันอยู่กรุงเทพ เออ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบอกให้ใช้กันเลย
นั่นแล้ว มื้อนี้มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ พี่น้องครับ
มา
ผู้ใด
กัน
แม่นครับมามวนน้ำกันถือว่ามาทักทาย เอฟ ซี สาวน้อยได้นี่
อืม
เออ
เอามาเปลี่ยนนามสกุลนี่มาเนี่ย
ฮะ
มาเปลี่ยนนามสกุล
พอชาลีมาเปลี่ยนนามสกุล
เออ แต่ก่อนนี่ จะไปหยังบัตรเนี่ย
เดี๋ยวหาเก้าอี้มาเคลียร์จังหวะ
ที่จะไปหาทะเบียนที่
โอ้ยังเคลียร์เคลียร์กันยังไงมันเดี๋ยว
ครับอยู่
งานที่เขาทั่วทั่วกันที ทั่วกันที่มาได้บ่นี่ หมายถึงว่ามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยก่อนเอาพอชาลีเอาเอาว่ามา
คุณธรรมดาเนี่ยพ่อใหญ่ชาลีได้ออกหนังไปที่สี่ แนะนำตัวเจ้าของ
เออเอา
กระผมพระเอกเก่าไอ้เท่าทารก
เออ
หนุ่มสามปีไอ้สามพันปี
เออ
ชาลีฮอลิเดย์
เออ
แต่ว่ามือนี่สิบอกว่าฮอลิเดย์มือ
โอ้มื้อนี้สิบ่ว่าฮอลิเดย์
ชาลี
ชาลีประเทศไทยนี่บ่
โอ้ยโอ้ยก็เลยเบิดเลยเหรอ
หรือชาลีซีเซอร์อีสาน
อ๋อ โอ้จีเซอร์อีสานมันหนาเลยพุ่น อย่าไปว่าคนนี้คนเครียดที่หัน
หัวหน้าวงหมด
รุ่นนี้
หัวหน้าวงซีเซอร์อีสาน
ท่าได้แป้งพี่แป้ง
หัวหน้าสวัสดีครับคุณพ่อหัวหน้าสวัสดีครับ
หัวหน้าซีเซอร์อีสานที่หัน อย่าบอกชูฟัง
นี่ละพี่น้องความมวลความห้าเพราะคนได้พอกันนะคะ
หนาว เมื่อนั้นหนาวซีเซอร์อีสานเล่น
เออ
หนาว พอเล่นลงมาแล้ว
เอาไว้พอกัน อี พี สองนะคะ
คุณผมมัน
เออ
ฝากติดตามช่องแม่ปาน Official ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บาดนี้เมื่อนั้น